ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อันนี้คือจบแล้วเนาะแต่ว่ามีภาคต่อใช่ไหม
ใช่ มันจบภาคนี่แหละ
โอ้โห
โอ้โห สุดจัดเลย สุดท้ายนางเอกก็ดีอยู่ที่มีดอกอันนั้น เขาว่าอาจจะช่วยในเรื่องนี้แหละ ที่จริงมันจะไม่ได้มาเกิดเลยไม่ใช่ชั่วกับชั่วกัน แต่มีดอกนั้นช่วยหรือเปล่า
เหรอ
เออ ก็เลยมีเป็นตัวกระต่าย
แสดงว่าน้องก็มีสิทธิ์ที่ถ้าบำเพ็ญตนก็ขึ้นเป็นคนได้อาจจะใช้เวลาหลายปีอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่อาจจะ ใช่ อาจจะนะ
แล้วถังซานอาจจะมีวิธีก็ได้เหมือนที่ตรง่ที่แม่เพิ่มทุกๆพันปีอะ
ใช ไปอยู่กับแม่
พันเท่าเออโอ๊ยอย่าให้น้องเป็นอะไรไปนะ
เออ
โอ้ยเจอกันแป๊บเดียวเองอะเนาะ
อืม
เจอกันแค่ไม่ถึงวันเลยอะก็ได้จากกันแล้วอะ
โอ้โหมาแล้วสละจริงๆด้วย
แต่โหดกว่าแม่ไงคือใจน้องแบ่บสละแบบว่าชั่วกับชั่วกันไม่ต้อง
ใช วิญญาณเป็นหนึ่งเดียวเลยเป็นคนเดียวกันอะ
ใช่ เฮ้ยเดจาวู
แต่ไม่รู้มันจะเป็นยังไง แต่น้องก็ได้เป็นกระต่ายเนาะไม่รู้ว่ามันยังไงอะ แต่ก็ดีที่ยังเห็นตัวกระต่ายอยู่นะ
อืมอืม
กับดอกฤดีอาวรณ์
มันก็มีความหวังตรงนี้แหละเนาะ
ใช่แต่ใดๆแบบ ภาพสวยมากสวยแบบโอ้
เนาะ
อลังการแบบโอ้ เนอะ
จริง
การต่อสู้เลยแบบเหมือนพวกนั้นงัดมาแบบเต็มสูบแล้วอะ
อืมใส่เต็มมากอะ
เนี่ย เออ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ปาดฉันเกือบฉันเศร้ามากเลยฉันเกือบ
น้ำตาฉันข้างนี้ผ่าหน่วยข้างขวา
ใช่ ฉันเกือบ เปิด โหดมากเลยอะหลังจากที่เขาหนีไม่ได้แล้ว
อุ้ยแต่ทุกคนเหมือนกับเออมันน่าจะเป็นโจทย์ภาคนั่นแหละเพราะว่าทุกคนงัดแบบ
ทุกอย่าง
งัดทุกอย่างตั้งแต่ตอนล้อมไว้อะแล้วเหมือนกับเราจนคิดว่าโอ้เอาเบอร์นี้เลยเหรอ
เออเหมือนกับ
จะแบบเอาให้ตายเลยเหรออะไรเงี้ย
ใช้ขั้นแบบวิญญาณสถิตร่างเลยสักอย่างนี่แหละเป็น <chuckles> โอ
ใช่ทุกอืม คือพร้อมอะ
้
แล้วถังซานอะโคตรน่าสงสารคือน้องโดนหนักมากแบบจนว่าเลือดอาบหน้าแบบโดนแทงซ้ำแล้วซ้ำแล้วโอ้โห
แสงโอ้ ใช่ เราไม่เคยเห็นพระเอกเจออัดจนแบบ
จริง
โอ้โหอย่างนี้อ่ะ
เพราะว่าแต่ละคนมีแต่ระดับสูงๆอะเนาะที่มาอัด่เขาอะ
ใช แล้วโอ้โห
มี อือหือ
เราใช้พลังเนาะโอ้พลังการมากอยากเศร้าอยู่นะแต่แสงมันแบบโอ้น่าดูมากเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แสงสีเสียง
แล้วพระเอกก็ได้ ทำตามคำแบบคำพูดเขารักษาคำพูดมาเลยทุกคำพูดเลยเขาพูดมายังไงเขารักษาอย่างนั้น
เออ จริง นางเอกเคยถามตอนเด็กเนาะว่าถ้ามีค่นที่จะมาเอาชีวิตนางเอกอะ
ใช ถ้ามีผู้คนหลากหลายมากมายมาตามล่าชีวิตเขาเจ้าจะทำยังไง
มากมาย
ผ่านศพข้าไปก่อนป๊าด
ของจริงเลยก็คือเขายอม
เออยอมตาย
มอบกระดูกวิญญาณให้ด้วย
ใช่ให้บินหนีแต่นางเอกไม่บินหนีนางเอกไม่ยอมให้ตาย
ใช่ ใจคือทั้งสองคนเป็นคนแบบใจเหมือนกันเลยอะคือต่างอยาก่จะปกป้องซึ่งกันและกัน
อืม ใช ใช่
แล้วหูเลียน่าก็ดูแบบดูเข้าใจเนาะว่าเออแบบ
ดูออกใช่ดูเลย
ถึงว่าเขาเป็นแบบเขาเฉยชาเพราะว่าเขามีคนของใจของเขาที่ดีมากๆอยู่แล้วอะ
เพราะเขา ใช่ เหมือนเขาเจอคนรักที่แท้จริงอะไรสักอย่างตั้งแต่แรกอะเออ
เออคนรักที่แบบเออสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ถ้าเป็นนางก็คงคิดว่าถ้าเป็นหูเลียน่าเองอาจจะไม่กล้าสละตัวเองเพื่อคนรักขนาดเนี้ยคือเหมือนยอมใจผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย่ก็เลยแบบเดินจากไปอย่างแบบเหมือนยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช อืม เหมือนพวกนั้นน่าจะรู้ว่าแบบถ้าสมมุติถ้ามันอยู่ในขั้นตอนที่สละวงแหวนแล้วอะก็ขัดขวางอะไรไม่ได้ก็เลย
มันเข้าไปไม่ได้แล้วไง
ใช่ก็เลย
หรือดีไม่ดีอะถ้าเข้าไปตรงนั้นน่ะอาจจะโดนพลังอันนั้น
เออเพราะมันม
มันี
เขตอันนั้นอยู่เนาะเขตของแสนปี
ใช่มีอาณาเขตใช่ใช่
โอ้โฮโหดจัดเลยอะ
คนนั้นก็เหมือนกับพูดอยู่นะว่าเอ้ยเขาจะทำเหมือนพ่อของพ่อกับแม่ถังซานเหรอที่สละให้กันแล้วเขาบอกว่าอันนี้คือ
เออ ไม่ใช่
หนักกว่านั้นอีก
อืม
คือนางแบบหลวมเป็นรวมหลอมรวมเป็นหนึ่ง
สละวิญญาณให้เป็นของถังซานเลยอะ
ทั้งหมดเลยเนาะเออไม่สามารถที่จะเกิดได้ชั่วกับชั่วกันหมายความว่าจะตายจะเกิดจะตายจะเกิดอีกกี่ชาติก็เออไม่ใช่ไม่เกิดไม่สามารถเกิดได้เลยเออตายไปอีกกี่ชาติก็ไม่สามารถมาเกิดได้อะ
เออ ไม่เกิดแล้วอะ เออ เออ
โอ้โห
แต่ดีที่น้องมีดอกไม้เออ
ใช่ ก็ถึงได้คิดว่ามันมีอะไรไหมที่มันจะช่วยแบบเป็นปาฏิหาริย์สักหน่อยเออแสดงว่าดอกหรือดีอามอยนี่แหละจะเป็นปาฏิหาริย์ตรงนั้น
ใช่ ช่วยช่วย ใช่ช่วยให้มันแบบมีเงื่อนไขอีกนิดหนึ่งที่นางเอกน่าจะกลับมาได้ในอนาคต
อืม
แต่ฉันก็ไม่คิดว่าจะสละเร็วขนาดนี้
เพราะว่ามันเราไม่รู้มันจะจบตอนนี้ไงเออ
อืม เห็นไหมฉันเดามั่วฉันถูกอะเธอ
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละตามพล็อตซีรีส์อะเธอ
เออ โอ้โคตรเศร้าแต่เศร้ามาก
<chuckles>
โอ้ดึงแบบ drama สุด
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะจบแบบเนี้ยตอนที
ๆท้ายๆอะ
่ เสี่ยวอู่อะเคยพูดว่าถ้ามีคนมาอันนั้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นคล้ายๆเดจาวูพ่อกับแม่แน่เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
เราแค่รู้สึกหลอกตัวเองใช่ปะอุ้ยมันไม่หรอกคงไม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ โอ้โฮ
สุดท้ายแล้วก็เหมือนกัน
โหดมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูต่อเลยเนาะใน
ใช่
EP ต่อไปว่า
เหมือนกับ EP นี้น่ะเขาสื่อถึงกับว่าเสี่ยวอูกับถังซานได้เหมือนกับ
อืม
เป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะ
อืมเพราะว่ามันมีเหมือนกับแหวนมั่นไว้
มีแหวนเหมือนหมั้นแล้วก็สลายแล้วก็รวมกันน่ะ
อ่า
ใช่ เหมือนเขาได้
เป็นคนคนเดียวกันแล้วแหละเออ
ใช่สำเร็จแบบ โอ้
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดู EP 136ต่อเลยเนาะ
ใช่ 35เปล่า135อา
ค่ะ 135
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นภาคต่อไปแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดมาใน
เออ เนาะ
ยังไงเนี่ย
เออ
จะเป็นผู้ใหญ่เลยไหมหรือยังไง
<chuckles> เออ
งงแล้วไม่สามารถเดาได้เลยต่อไปเนี่ย
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ